บริษัทขนส่งหรือว่าหมอชิตนะครับหมอชิตเก่า ปัจจุบันนี้เป็นที่ตั้งของ ที่จอดรถไฟฟ้านะครับ คุณรองข้อมูลคดีครับกับพระเอกของเรื่อง คุณบ้วน สวัสดิ์ช่อครับ เรื่องนี้เขาตั้งชื่อเรื่องว่าเป๋อจอมเปิ่น นางเอกสวยครับสุพรรษาเนื่องพิรม ตัวพระเอกนี่ก็แบบนี้แหละครับเป๋อเป๋อเปิ่นเปิ่นนะครับด้านหลัง ยังมองเห็นรั้วอยู่นะครับรั้วจตุจักรนะครับรั้วสวนจตุจักรยืนรอรถเมล์ ก็คือฝั่งที่หมอชิดนั่นแหละครับ ดูครับรถสองแถว สมัยแต่ก่อนมีจริงๆนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นรถสองแถวไป ขึ้นจากฝั่งที่เป็นหมอชิดเดิมนะครับ นั่งรถสองแถว แล้วก็หนังก็ไปที่นี่ถ่ายให้เห็นวัดพระแก้วแล้วก็ ท้องสนามหลวงตรงกลางเป็นเต็นท์เป็นที่ขายของเป็นตลาดนัดสนามหลวง แล้วก็ สนามหลวงในสมัยก่อนนั้นมีผู้คน มาขายของ มาเรียกว่ามาทำอะไรก็ได้นะครับที่ จะเรียกร้องความสนใจให้คน ซื้อสินค้าของตัวเองนะครับ นี่ครับอันนี้ขายอะไร กาวแปะรองเท้าหรือเปล่า นี่ลงรถที่ สนามหลวงนั่นนะครับ ก็จะมาเดินตามหาคนที่รู้จักนี่เขาเรียกว่าใต้ต้นมะขามที่สนามหลวง รถเมล์แต่ก่อนก็จอดแช่อยู่ที่สนามหลวงนะครับรอบๆสนามหลวงจะมีรถเมล์จอดแช่ เป็นจุดนะครับว่ามุมไหนเป็นต้นสายอะไรก็จะอยู่รายล้อม พื้นที่ท้องสนามหลวง นี่เห็นไหมครับ ที่ยืนมุงนี่ก็คืออย่างหนึ่งก็คือเขาถ่ายหนังนะครับ แต่ว่าชีวิตจริงนี่มุงจริงๆนะครับแม้ว่าไม่ถ่ายหนังต่อให้มีการขายสินค้ามีการเล่นกลนะครับ เล่นปาหี่อะไรก็ตามก็จะมีคนยืนดูนะครับ เพราะว่าระหว่างที่ยืนรอรถเมล์ก็เรียกว่าไปต่อรถที่ท้องสนามหลวงนี่ เจออะไรก็ดูไว้ก่อนนะครับ ดูไปดูมาบางทีโดนล้วงกระเป๋าก็มีดูแกล้งกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็พระเอกอีกคนหนึ่งของเรื่องคุณเทพเทียนชัย นะครับ หนังนี่กำกับโดยคุณ สมพงษ์ตรีบุภานะครับ เข้าฉายเมื่อวันที่ 4 เดือนตุลาคม ปี 2523 ในเครือสหมงคลฟิล์ม ที่โรงหนังสเตลล่าเพรซิเดนต์ ออสการ์ นี่ครับขายของ 2523 นี่ผมยังไม่เข้ากรุงเทพเลยนะครับยังอยู่ต่างจังหวัดทีนี้ตำรวจเศรษฐกิจมา เห็นไหมครับตำรวจมาไล่จับคนขายของนี่ขายของอยู่ฝั่ง หน้าศาลนะครับ แต่ก่อนเขาเรียกว่าหน้าศาลฎีกาหน้าศาลแพ่งหน้าศาลอาญา แล้วเราวิ่งหนีวิ่งไปห้องส้วมนะครับแถวๆนั้นจะมีห้องส้วมสาธารณะอยู่แบบนี้แหละครับห้องส้วมนี้น่าจะอยู่ตรงที่เป็นที่ จำหน่ายหนังสือนะครับแถวๆต้นสายรถเมล์สาย64ใกล้ๆกับ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนั่นแหละครับ นึกภาพออกไหมถ้านึกไม่ออกภาพก็จะเหลืออยู่แค่พระแม่ธรณีบีบมวยผมเพราะว่าตรงนี้รื้อออกหมดแล้วนะครับไม่มี คนที่มากรุงเทพในช่วงที่ยังมีสิ่งของเหล่านี้อยู่นี่ ต้องอาศัยดูผ่านจากหนังอย่างเดียวแล้วครับเพราะว่าบางทีก็ไปยืนดูแล้วก็นึกถึงอดีตแถวนั้นผมเคยไปนั่งกินก๋วยจั๊บชามละ10 บาทอร่อยหมูกรอบอร่อยนะครับก๋วยจั๊บสนามหลวงตรง แถวแถวป้ายรถเมล์64 บางคนนึกไม่ออกอีกครับป้ายรถเมล์64ก็อยู่ ติดกับ เขาเรียกอะไร ตรงที่มี รูปของ กรมหลวงบุรีดิเรกฤทธิ์นะครับตรงกระทรวงยุติธรรม ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแถวแถว ย่านราชดำรินะครับ ดูครับคนในเรื่องเขาจะบอกว่ามาจากต่างจังหวัดก็ต้องดิ้นรนหางานทำไปทั่ว มาโบกรถเข้าซองนะครับแล้วก็ โค้งเขาให้ตังมาก็จะได้ เป็นค่ารถเหมือนเป็นเด็กเฝ้ารถแต่จริงๆไม่เฝ้าหรอกครับโบกเฉยๆคนที่ให้ก็ให้ด้วยความเกรงใจบางทีก็กลัวนะครับกลัวแต่ว่าจริงๆมันทำไม่ได้แบบนี้แต่ว่า หนังนี่เขาสะท้อนชีวิตของคนต่างจังหวัดที่เข้ามาแล้วก็อยากมีงานทำในกรุงเทพ ยังหางานทำอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งไม่ได้ก็มาทำอย่างนี้ก่อนนี่ครับเห็นรถมาก็โบก ให้เขาจอดในซอง คอยเปิดประตูให้แล้วเขาก็ให้ทิปนี่เป็นดารานะครับ เล่นหนังประจำ เหรอฮะ เดี๋ยวกลับมาให้นะยะ ขี้เหนียวจัง คุณรองข้อมูลคดีนะครับ นักพากย์หนังชื่อดังเลยนะครับเป็นศิลปินแห่งชาติ ตอนนี้ก็อายุเยอะๆกันทุกคนแล้วนะครับ นี่เราดูในอดีตก็ยังอยู่ในซองเดิมแต่ว่า เจ้าเป๋อนี่ ไม่รู้เรื่องครับรถทุกคันจอดเรียกเก็บเขาหมดลืมดูว่าเป็นรถตำรวจ <laughs> จอดอะไรนะ โอ้ยคุณลองข้อมูลกันดีเห็นนะครับ ไม่ให้เลขนะครับ ก็เป็นแก๊กตลกของหนังนิดหนึ่งนะครับ และทีนี้มาดูอีกนิดหนึ่งนะครับตรงนี้เห็นไหมครับที่ประตูกระจกมีตรานะครับก็คือไทยไดมารู ซึ่ง น่าจะเกี่ยวข้องกับที่ ราชดำรินี่แหละครับ นางเอกกับเพื่อน ออกมาจากห้างไทยไดมารูจะมาที่จอดรถนะครับ แล้วบังเอิญมี โจรมาจี้ชิงทรัพย์ นางตลกก็เข้าไปช่วยนะครับนี่ครับ ช่วยกันแบบตลกตลก ดูจับหำเลย <laughs> โอ้ย ก็คนดูสมัยนั้นจะฮานะครับ ดูครับ คุณสมศักดิ์ชัยสงครามนะครับเป็นดาวตลก คนนี้ก็ คุณโอ้ชื่ออะไรลืมแล้วเนี่ย เล่นเป็นหมอผีบ่อยๆไปแล้วครับ นี่คุณสุพรรษานะครับใส่หมวกสีแดงกางเกงสีขาว คนหนึ่งนั้นน่าจะเป็นคุณศรีดานะครับ ก็เลยจะไปเลี้ยงข้าว นี่ครับร้านเสวย เสวยนี่สมัยก่อนจะอยู่ใน ศูนย์การค้าราชดำริอาเขต เป็นร้านอาหารชื่อดัง ที่อยู่ในห้าง สาวๆเขาก็พา สองหนุ่ม ตลกนี่แหละครับ ไปเลี้ยงข้าว ในยุคนั้นสมัยนั้นหนังไทยที่ นิยมมีนางเอกสวยแล้วก็พระเอกไม่ต้องหล่อนี่หลายเรื่องนะครับ สมคลฟิล์มนี่ก็ทำ คุณสุภักษรก็ทำนะครับก็เน้นเป็นเรื่อง ตลกเน้นเป็นเรื่องสนุกนะครับ บางทีก็ งงๆเหมือนกันนะครับว่า สมัยแต่ก่อนเราดูหนังนี่เราดูอะไรกันแน่ บางคนไปดูคุณสุพรรษามีตัวยืนเป็นคุณสุพรรษากำลังน่ารัก ช่วงปี 22 23 มาดูอีกฉากหนึ่งนะครับที่จริงๆเป็นฉากมนุษย์ล่องหนแต่ว่าผม มันดูยากนะครับผมก็ตัดให้ดู รถเมล์ก็แล้วกันนะครับรถเมล์สาย73ดินแดงสะพานพุทธ ไม่มีวิ่งแล้วนะครับคันแบบนี้แต่ว่านี่คือชีวิตจริงของผู้คนที่อยู่ในกรุงเทพเมื่อ 45 ปีที่แล้วนะครับที่ต้องโดยสารรถเมล์ไม่มี แอร์นะครับ เบียดกันอย่างนี้แหละครับ แล้วก็แน่นยังไงก็ต้องจอดรับคนนะครับโหนเรียกห้อยโหนกันได้ห้อยโหนกันตามสบายถ้าไม่ตายถ้าไม่ตกก็ไม่ตายถ้าไม่ตายก็ไม่ตก นี่ครับโหนอย่างนี้จริงๆผมมากรุงเทพปี 2524 นี้ โหนรถเมล์สาย 71 จากพระโขนงไปเรียนรามนี่โหนอย่างนี้จริงๆนะครับเอาหนังสือนี่ ฝากไว้คนที่นั่งนะครับแล้วก็ตัวเองก็โหนอย่างนี้พอว่างเมื่อไหร่ค่อยเดินขึ้นไปไม่รู้เอาแรงที่ไหนมาโหนนะครับจากพระโขนงบางทีคลองตันแล้วยังโหนอยู่เลย